อีล่างย่าน
ปลูกผักกันแล้ว นี่ครับ แล้วก็เอาโหระพามาปลูกเสริม ปลูกไปแล้วรอบหนึ่ง มันก็มีต้นรอดต้นบ่รอดครับ วันนี้ก็ฝนตก แล้วก็เซาครับ เอ้ย แม้ฝนตกก็เหมาะการปลูกผักอยู่ครับ
ไผวะ
จะอาศัยเขามาขุดซอยนะครับ หัวเนี่ย ก็จริงก็ควรจะแช่น้ำก่อนสักคืนหนึ่งนะครับ เราก็ปลูกแบบฟ้าวๆ
อย่าหัว อย่าหัว
สองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็สิปลูกใบกะเพรานะครับ ทั่วเลย ครับ มันยังบ่พอ ก็ไปตัดมาอีกครับ ต้องหาเลือกอันที่มันแก่นิดนึง ซึ่งเฮาก็เอามาเสียบคือกันนะครับ เอา ใช้เวลาสักระยะหนึ่งก็จั่งสิงอกขึ้นมา
โอ้ย ป่องมาก เดี๋ยว
ได้แล้วก็ไปเสียบ พอแล้วก็พอ โอเค โอเค ครับ พอก็เอามาเสียบจนมันพอหมดแล้วครับ
ไปเลยนะ
โอเคครับ
งานกัดมันทำไมเออเออมดกัด เออมด
เต็ม
มด มด
มดเต็มตัว
แปลงนี้ก็มันสีค่อนข้างแดด มันก็เลยมีรอดแน่บ่รอดแน่
เออมดกัดมดกัด
อีกอย่างหนึ่งก็คือมันดินไม่ค่อยดีปานใดนะครับถ้าเทียบกับแปลงนั้นแปลงนั้นมันจะคิดง่ายกว่าอยู่
เออมดกัด เอ้ยมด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 
โอเค ประมาณนี้ครับ นั่นก็คือปลูกไว้สักระยะหนึ่งแล้ว ฝนตกครับมื้อนี้ ควรปลูก ฝนแห้ง นี่ครับวันนี้เขาก็มาเสียบกัน แต่เขาแช่น้ำไว้นั่นบ่แม่นว่าเอามาเสียบเลย จากนั้นเขาเสียบเลย โอเคครับ ไปละ
ได้เลยบ่คือ